เออ
เออ
เข้าท่าเนอะ
โอ้เอาเลยนะ
เออ
อันนี้ยังยืนพื้นน้ำอยู่เลย
ทำมาใกล้ละเกาะเลยนะเนาะพี่เนาะตรงตรงหน้าเนาะแม่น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 ได้ระดับอยู่แล้วเนาะ
แอคชั่นโคตรสวย
มาเลยครับมาเลยครับไลฟ์สดหมอนจอมมาหรอ
หาแต่ไว้มาเนาะมันต้องหนึ่ง
จะได้คนจอบมันไม่ได้เป็นคนเยอะนะ
อย่างเงี้ยผมก็แขนผมก็แขน
ไอ้ฝรั่ง
ใช่ก็แขนเฮ้ยเอาแต่หน้าขอมันขึ้นตะ
ขึ้นมันขึ้นเนี่ย
มาที่
ละอันแล้วเรามันยอมันไออ่อนแล้วละขึ้นขึ้นเนี่ย
เจ้าหอมไม่เยอะไง
ไหนต้องปล่อยมัน
มันเลยบอกอ่อนนะ
นี่เดี๋ยว
โอ้
มันก็ถอยไปหน่อยกะ
ปล่อยมันเข้าด้วยปล่อยมันเข้ายืนเลย
มันได้เลยนะ
ได้มันจะเหมาะมันหมาจะต้องรอมันหงายวะเนาะ
แม่นก็ร้องมันไงป้องละเราพูดให้จอยอะไรไปกี่หมู
ว่ามันมันกันไอ้เอาตัวมันเอาตัวมันหงายนะกะ
ฮะ คนเดียวเหรอ
เออ
โอ้โห
มาละ
ที่โหลว่าไง
แต่ที่ผมได้แต่ให้เด็กเจ้ามาแล้วบริวารทับขายคำตีให้นะ
ปัญหาละอะไรอ่ะ
ขายได้ปัดปลายมันมันเอาเอากับห้าเราเขาไม่ต้องได้ไปซอกขายเลยนะเออ
แม่นแม่นก็ดีนะ
ถ้าเขาปิ้งมาเขาได้ซอกขายให้มา
แม่นโอ้โห
เจ้าของไป
แล้วผมบอกลุงวันเขาเอาไปขายสี่กาเท่าไหร่
เดียวนะ
เออเด็กกันที่ไหนอ่ะ
ขายต่อ
หมาเลยโอ้แหกเบ็ดใหม่อะหมูป่ามันขายอย่างนั้นสลัก
แหลกคอแดงอะไรเหรออัน
แต่เขาแดงกี่รู้เนาะ
แลกกันเนาะแลกเนาะเออ
ห้าแรกสามหกก็ได้เนาะ
แหลกคอแดงสามหกอะไรเหรอ
ยอมเนาะยอมพูดตื้อหน่อยยอมพูดตื้อระยะ
ยอมพุตื้อหรอยอมพุตื้อหรอ
พูดตื้อระยะเนาะ
แม่น
เออ
ไอ้แถบป่าตัวนี้ตัวยังได้หรือก็
เออพ่อได้กะคือไปเลยอ่ะน่ะ
ลงวันนี้ผมว่าว่าจะแบบป้ามป้ามเหรอกับแง่วเบียนแห่เนี่ยสี่ห้ามาป้ามอย่างนี้มึงไม่อยากขายโลกเลยเนี่ย
อย่ามาเมื่อใดน่ะ
ฮะว่าถ้าแบบเจ็ดถึงสิบห้าวันอ่ะมันบอก
ไออยู่หน่อยแต่มันปักไก่แล้วนะ
มันไปอยู่นะแต่มันไม่ได้ปล่อยเชฟแล้วก็ได้เนาะ
สายสายอย่างนี้มันกี่มาใช่ไหม
มันที่มานะมันที่มาสีชมพูอะถ้าเป็นสีแดงจะยืด ยืดออกหมดแล้วใจมันใจมาละ
ผมว่าแม็กซิมัสสีแดงอะแข็ง
แข็งเส้นมันแข็งแต่อะ
อ่าแล้วเวลามันยืดนะ ถ้ามันยืดปุ๊บ ถ้ามันตึ้งนะมันขาดเลย
แม่น
มันหูนะ
สีแดง ฮะ
เวลามันยืดหูเลยติ๊กติ๊กอ่ะ
แม่นแม่นแม่นตึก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 นี่หูเลย
เออ
ถ้าเยอะไปไงนะจะอันเนี้ยบ่ยืดสีชมพูนี่บ่ยืด เยอะใหญ่
ซิปบอลซิปบอลนี่โหลดว่ะพี่
มันเหมือนถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ถึง
สิ่งเล็ก
หน้ามันหนีเนาะ
ๆมากเมื่อใด
หน้ามันหนี
ไงแล้ว
ล้างเลยล้างเลย
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปล้างกันได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บอก
เอาไปจูงไปตาข้างอ่ะจูงถอยหลังอ่ะ
เดี๋ยว
ถอยหลังถอยหลัง
พ่อเล่าพ่อเล่า
ซื่อๆกะ
ไป
ไปซื่อ
อาหารเนี่ย พี่พี่โอ้
ธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหน
นี่เชียงเชียงเชียงเข้าเสาไฟฟ้าเลย
ซื้อก่อนซื้อก่อนสองพันห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงได้เลย
ปลาเลยเนี่ยสองพันห้าซื้อก่อน
เอาอย่างนั้นนะที่เนี่ย
มันมียังไงอ่ะ
มันมีแล้วหอเก็บไว้แล้ว
ลงลงไว้หมอกขาเตียวเลยก็ได้ได้ได้อยู่
ถอดมาเกือบทิ้งเลยบอกเฮ้ย น้ำอ่ะ
ขายสองพันห้านะปลาตัวเนี้ย
เกือบถอดความมาเถอะ
ที่มันหงายแล้วนะ
ไปร่างใหม่เนาะ
มันจะหงายแล้วโอ้จะหงายแล้วยอมแล้วฮะฮะฮะแก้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 ละ
มากี่
หลักหลักเข้ามาทางทางนี้
ถนนเลยพี่ถนน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะ
เออ
เออมาแล้วมาแล้วครับ โอ้โห
นั่งนั่งนั่งตอนแม่เนี่ย
ใหญ่เหรอหนัง มันมาใหญ่แล้วนะ
เฮ้ย